ฉันมองเห็นแสงสว่าง ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ส่องมาที่ศีรษะของฉัน และแสงนั้น ได้แผ่กระจายไปในทุกส่วนของร่างกาย แสงนั้น คือแสงที่มีพลังของการรักษาเยียวยา แสงนั้นเข้ามาในร่างกายของฉัน เพื่อมาบำบัดร่างกายของฉัน ในส่วนที่กำลังมีความเจ็บปวด หรือมีปัญหา ฉันรู้สึกได้เลยว่า ณ บัดนี้ เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน กล้ามเนื้อทุกมัด เส้นเอ็น เส้นประสาททุกเส้น กำลังได้รับพลังงานจากแสงนั้น และเกิดการผ่อนคลายอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง แสงสว่างนั้น ตอนนี้ได้แปลงร่างเป็นตัวของฉันอีกคนหนึ่ง ซึ่งกำลังนั่งอยู่ข้างๆร่างกายนี้ ฉันกำลังใช้มือของฉัน อังอยู่บริเวณที่ฉันมีปัญหาสุขภาพ มือของฉัน มีแสงสว่างส่องมาณบริเวณนั้น แสงนั้นมีความอบอุ่น มีพลังแห่งความรักที่เปี่ยมล้น มีการรักษาเยียวยาที่อัศจรรย์ยิ่งเกิดขึ้น ทุกที่ที่มือของฉันได้ผ่านไปในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตาม จุดจุดนั้นได้รับการรักษาเยียวยา ฉันใช้เวลาในการรับพลังนี้อย่างสงบ ฉันรู้สึกผ่อนคลาย วินาทีนี้ เป็นวินาทีที่ฉันสร้างสายสัมพันธ์อันงดงาม ระหว่างจิตวิญญาณและร่างกาย เป็นช่วงเวลาที่จิต มีสติอยู่กับกาย เมื่อสองส่วนนี้มาอยู่รวมกันในปัจจุบันขณะ พลังอันมหาศาลนั้นเกิดขึ้น และตอนนี้พลังแห่งการรักษาเยียวยาอันยิ่งใหญ่นี้ เกิดขึ้นอยู่ในร่างกายของฉัน ฉันรับรู้ได้เลยว่า ณ บัดนี้ร่างกายของฉัน ในส่วนที่ฉันเคยเกิดปัญหา ได้รับการฟื้นฟู กลับสู่สภาวะสมบูรณ์ สุขภาพดีสูงสุด ตามภาวะที่ธรรมชาติได้สร้างฉันมา ฉันรู้สึกถึงความรักที่มีอย่างเต็มเปี่ยม ในร่างกายของฉัน ฉันรู้ว่าร่างกายนี้เปรียบเสมือนเครื่องมือที่ช่วยให้ฉันสามารถเรียนรู้เติบโต นำพาฉันให้ได้รับสิ่งที่ฉันปรารถนาในชีวิต และนำพาฉันไปสู่ความเป็นอิสรภาพทางด้านจิตวิญญาณ ฉันขอบคุณ ขอบคุณร่างกายนี้ในทุกๆวินาที ฉันรักร่างกายนี้อย่างสุดหัวใจ ฉันโอบกอดร่างกายนี้ด้วยความเมตตาและด้วยความรัก ความปรารถนาดีทั้งหลายที่ฉันมีต่อร่างกายนี้ บัดนี้ร่างกายของฉันได้กลับสู่ภาวะปกติอย่างยอดเยี่ยม อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันมีการทำงานที่อยู่ในภาวะสมดุล เซลล์ทุกเซลล์มีพลังแห่งความสุขอยู่ในทุกอนู ร่างกายของฉันอยู่ในภาวะที่สมบูรณ์สูงสุด และในทุกๆวัน พลังแห่งการรักษาเยียวยานี้เกิดขึ้นในร่างกายของฉันโดยอัตโนมัติ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณชีวิตนี้ ขอบคุณร่างกายนี้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลฉันมาโดยตลอด และขอบคุณสำหรับสิ่งดีงามที่ร่างกายและจิตใจนี้จะนำพาฉันไปพบเจอในวันข้างหน้า ฉันพร้อมแล้วในการเปิดรับสิ่งดีงาม ความสำเร็จ ความสุข ความรัก ความสงบเข้ามาในชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณสำหรับการรักษาเยียวยานี้ ขอบคุณของขวัญอันล้ำค่านี้ ฉันช่างมีความสุขเหลือเกิน ขอบคุณร่างกายนี้ ขอบคุณชีวิตนี้ ขอบคุณลมหายใจนี้ ขอบคุณดวงจิตอันเปี่ยมด้วยความรักความเมตตานี้ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง